ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับ เราพามาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับที่ต้องใช้เส้นทางถนนเลียบคลองระบายน้ำร.1แถวแถวสะพานคู่ลพบุรีราเมศนะครับ ฝั่งที่มาจากบ้านบางแฟบที่จะลอดสะพานไปบ้านโคกเมาครับ ตอนนี้ กลายเป็นบ่อขยะไปแล้วครับ นี่ดูครับ ยิ่งเยอะขึ้นทุกวันครับ มีทุกอย่าง ที่ชาวบ้านแถวนี้ไม่อยากให้มีแต่ว่ามันมีคนเอามาทิ้งครับ โถส้วมชักโครกก็มีครับแม่พี่น้องแถวนี้ชาวบ้านแถวนี้บอกบ้านกูก็มีไม่ต้องเอามาเผื่อไม่ต้องเอามาฝาก นี่ครับกระจกนี่เอามาทิ้งด้วยครับเห็นแล้วนี่แม่มเสียวตีนเสียวพุงเลยครับดูแตกกระจายเกลื่อนเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัสดุที่เหลือใช้จากการก่อสร้างนะครับนี่มะพร้าวเปลือกมะพร้าวก็มีครับ ถุงพลาสติก ฝ้าเพดาน ฟองน้ำ ทุกอย่างมีหมดครับ เดี๋ยวไป ฟังผู้ใหญ่บ้านรูนหยีเซนเบนละนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่7ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำพามาให้ดูครับ
ครับผมก็ไม่รู้ทำปืนเหมือนกันนะนี่
ถึงนี้เดี๋ยวมาร้อยเผานี่ใกล้เผาอะไรมัน
น่าว่าเป็นที่ชาวบ้านนะครับมาเผามัง
พอมากันถึงกันใช่ไหม
ครับผมหลักเผาปะเนี่ย
อืม
เผามันเปลี่ยนนะมั้ง
ครับ
ยังไงวันหน่วยงานของรัฐนะครับมาช่วยเหลือมั้ง
คือมาเคลียร์
มาเกี่ย
ขึ้นปลายขึ้นได้เตือนห้ามกันปะเนี่ยนะ
ครับผม นั่น
ทำไมเพราะว่าถ้าเกิดถูกมันปะเนี่ยมันยังมากับเพื่อใช่ไหม
มากับมาสะสมกันทุกวันนะครับ ครับ
คือปัญหานี้ก็คือมันมิ้นกันใช่ไหมนะมัน
ก็แกอยากกัน ครับ
อืม
นี่ครับนายบ้านรุดบอกว่าผมจะไปรวมมาแล้วครับกับขยะกองนี้ เพราะว่า มีทุกวันครับ และก็เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่รู้มาจากไหนนี่ดูสิครับแม่ ชักโครกโถส้วมนี่ยังเอามาทิ้งเลยครับ เต็มไปหมดครับอย่างที่บอกส่วนใหญ่ก็เศษวัสดุที่เหลือใช้จากการก่อสร้างนั่นแหละครับและเอามาทิ้งไว้เห็นเพื่อนทิ้งกันนี่ดูสิครับริมคลองริมคันคลองนี่ เต็มไปหมดครับลมพัดอะไรเนี่ยเพ่นพ่านหมดเลยครับแถวนี้นี่คนจะมาเดินเช้าๆเย็นๆเนี่ยคนจะมาเดินเยอะครับแต่ว่าพอผ่านตรงนี้นี่เหม็นเลยครับ ใครอยากผอมนี่มาเลยครับมาเลยมาเดินแถวนี้เลยเพราะว่ากลับบ้านไปแล้วนี่กินอะไรไม่ได้ครับเจอทั้งแพมเพิร์สทั้งโถส้วมทุกอย่างมีหมดครับเหม็น เหม็นจริงๆครับทีมงานตัวพ่อไปถ่ายนี่เหม็นครับดู ยางรถเครื่องก็มีครับ โอ้โห ของฝากจากที่ไหนครับนี่ชาวบ้านเขาบอกพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเอามาแล้วผียังถูกทิ้งครับดูสิครับแมนบอแมนยูแม่ทิ้งกันได้ลงคอครับนี่ ทีมไหนครับนี่ถูกทิ้งแล้วครับ ผีแดงยังถูกทิ้งครับ นี่กระจกครับนี่เที่ยงเที่ยงนี่แดดส่องมานี่ดูสิครับเปรี้ยงเปรี้ยงแบบนี้นี่สะท้อนความร้อนนะครับดีไม่ดีเกิดไฟไหม้นะครับเนี่ย โอ้โหแม่นี่มาปักกำไว้ด้วยครับ จองที่ไว้เลยครับนี่ที่กู เดี๋ยวเอามาทิ้งโอ้โหดูสิครับนี่ทิ้งแล้วทิ้งอีก พอผ่านมาแถวนี้กูทิ้งก็ทิ้งมั่งนี่ก็อีกฝั่งนะครับอีกจุดหนึ่งครับฝั่ง ที่มาจากโคกเมานะครับ ก็เหมือนกันครับนี่เบาะที่นอนอะไรเนี่ยเลิกกันแล้วก็เอามาทิ้งครับแม่ตอนรักกันดีก็ไม่ทิ้งแล้วครับพอแยกทางกันแล้วเบาะก็เอามาทิ้ง ตรงนี้นี่ไฟ ไหม้ด้วยนะครับไฟไหม้ป่าด้วยโอ้โห ไม่ไหวครับแบบนี้ไม่ไหว เดี๋ยวไปฟังเสียงของ
ผู้ใหญ่ครับไอ้นี่ปัญหาตรงนี้นี่จะมาหลักตุกกันหน้าหรือไม่นี่
ผู้ใหญ่บ้านรูน หยีเซนเบลล่านะครับบอกถึงปัญหาของขยะกองนี้ครับ
ตุ่มทิ้งอยู่ประจำนะครับนะ มาจากนอกบางเพนะครับคนในบ้านไม่ค่อยติงรักษาไรเรื่องกระยานี่นะครับนะก็ตักเตือนกันไปไล่กลางเลยครับผม ก็ยังอยู่บ้านนี้ครับ ครับถ้ามีหน่วยงานไหนมาช่วยหรือว่าเทศบาลไหนมาช่วยดูแลกวาดกระยาออกไปก็เป็นการดีนะครับนะเพราะว่า
ตรงนี้ติดเคล็ดได้อ่ะใช่ไหม
หมู่เจ็ดตาจางครับผม
มูจะตาช่างใช่ไหมไอ้นี่ก็คือมาท่านมั่งก็เตือนกัน
ครับ ครับผมเตือนครับ ไม่ได้ว่าจับอะไรไม่มีครับ
ส่วนใหญ่นี่มาป่าใดอะกลางคืนเนี่ย
เตือน ก็ ไม่แน่นอนครับ บางที่ตั้นกลางวันก็ตั้น
อืม
กลางคืนก็มีก็ช่วยหยิกๆไปประมาณนั้นแหละเราก็ไม่รู้เอาอะไรก็กัน
แต่ว่าก็คือไอ้คนในพื้นที่นั้นไม่ใช่แล้วส่วนใหญ่มาแต่นอกนะ
ไม่จ่ายครับมาจากนอกครับ
คือ มันเริ่มต้นจากปล่อยก็ตุ่มแล้วก็มาตุ่มกัน
จ่ายครับบางที่เทศบาลปักป้ายเคยปักป้ายนะครับตรงนี้แต่ว่านะพอป้ายล้อมกระตุ้มกันแล้วปนี้ครับ
อืม
ครับ
เรื่องนี้นี่โทษใครไม่ได้เลยครับต้องโทษคนที่เอามาทิ้งอย่างเดียวมักง่ายจริงๆเอาที่เองง่ายเอาที่เองบายใจใครเดือดร้อนช่างแม่งพอเห็นเพื่อนทิ้งทิ้งมั่งเพื่อนทิ้งได้กูก็ทิ้งได้ไม่ใช่บ้านกูมักง่ายเห็นแก่ตัวอย่างแรงครับชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเขาแช่งทุกวันเจริญละครับเบียดเบียนสังคมเบียดเบียนเพื่อนแบบนี้และมันใช่ที่ทิ้งไหมล่ะครับตรงนี้เทศบาลตำบลท่าช้างครับขอแรงอีกทีครับทราบว่าเคยมาแก้ปัญหาตรงนี้หลายหนแล้วแต่มันก็ยังมาทิ้งกันอีกมาช่วยอีกทีครับมาปักป้ายมาเคลียร์พื้นที่แล้วก็เอากฎหมายมาเล่นงานเลยครับทีนี้หรือว่าพี่น้องแถวนั้นถ้าเห็นใครมาทิ้งก็ช่วยถ่ายภาพถ่ายคลิปให้ทีครับและส่งมาที่ตัวพ่อพอกันทีครับแบบนี้ไม่ไหวแล้วระวังไว้นะครับระวังไว้ให้ดีหลังจากนี้ใครที่เอามาทิ้งได้ดังแน่ครับ